สวัสดีครับในวันนี้นะครับจะพามาเที่ยว แพนะครับนะที่จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับนะ ที่สะพานเทพสุดานะครับ ที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ บรรยากาศณตอนนี้เป็น บรรยากาศของ แหล่งท่องเที่ยว
สงสัยข่อยสิเป็นของเก่าอีหลีของ
ที่ จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับนะสะพานที่เห็นณตอนนี้นะครับ ยาวประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ชื่อ สะพานเทพสุดานะครับนะยาวมากเลยนะครับ ตั้งแต่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่ง อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ ยาวมาเรื่อยๆนะครับ ยาวมาเรื่อยๆ ไปจนถึงฝั่งอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ไปจนถึงตรงโน้นเลยนะครับนะ สวยงามนะครับ สวยมากนะครับนะ แพที่นี่ก็มีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งของ หนองกรุงศรีนะครับ แล้วก็ฝั่งของสหัสขันธ์คือฝั่งโน้นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับนะถ้าใคร จะมาเที่ยวก็สามารถมาได้นะครับ บรรยากาศน่า เที่ยวร่มรื่นนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ